เนื่องจากสถานการณ์อุทกภัยช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา หลายพื้นที่ในจังหวัดสุพรรณบุรีได้มีการประกาศเป็นเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินมีผู้ได้รับความเดือดร้อนมากกว่า สามหมื่น ครัวเรือน นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้รุดหน้านำทีมหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีศักยภาพในการช่วยเหลือประชาชนในหลายพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยโดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้ระดมสรรพกำลังในการช่วยเหลือทั้งเรือทรัพยากรทางทะเลรถพร้อมเจ้าหน้าที่และได้เริ่มเก็บกู้ผักตบชวาเพื่อผลักดันน้ำให้ออกสู่คลองสายหลักได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งสาเหตุที่มาของการเก็บกู้ผักตบชวานั้นผักตบชวาถือว่าเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์หรือชนิดพันธุ์พืชต่างถิ่นมีการแพร่ขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วจนทำให้สร้างปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมทางน้ำซึ่งผลกระทบนั้นไม่สิ้นสุดในทางด้านการชลประทานยังมีมิติด้านขยะกล่าวได้ว่าผักตบชวาเป็นตัวกลางนำพาขยะลงสู่แม่น้ำซึ่งปลายทางก็คือทะเลอ่าวไทย เพื่อเป็นการสานต่อภารกิจให้มีประสิทธิภาพที่ไม่ใช่เพียงเพื่อระบายน้ำออกสู่คลองสายหลักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นรวมถึงการลดปัญหาขยะที่ออกสู่ทะเลในอนาคตโดยระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้บูรณาการจัดการปัญหาผักตบชวาโดยสอดประสานความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดนครปฐมและสมุทรสาคร โดยเนื่องจากกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง มีความเชี่ยวชาญด้านการควบคุมเรือ จึงได้คิดวิธีการกำจัดผักตบชวาให้พ้นจากคูคลองด้วยวิธีการอันรวดเร็วด้วยการมัดรวมผักตบกอใหญ่ ก่อนจะใช้เรือเรียงหน้ากระดานผลักดันกอผักตบชวาเข้าสู่ริมตลิ่ง แล้วใช้รถแบ็คโฮตักผักตบชวาไปกำจัดให้ถูกวิธีด้วยวิธีการดังกล่าวนี้กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งสามารถกำจัดผักตบชวาได้วันละหลายกิโลเมตรนับเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการกำจัดผักตบชวาออกจากคลองในระยะเวลาที่รวดเร็ว ระยะวันเวลาเพียงไม่กี่วันกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งสามารถกำจัดผักตบชวาเป็นระยะทางทั้งหมดประมาณสิบกิโลเมตรรวมน้ำหนักมากถึง หนึ่งพัน ตันซึ่งนับเป็นวิธีการบริหารจัดการเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าวิธีเดิมอันเนื่องด้วยเวลาอันน้อยนิดเพียงไม่กี่วันสามารถเปลี่ยนสภาพคลองที่กวาดตามองเห็นได้เพียงวัชพืชสีเขียวกลายเป็นภาพสะอาดตาเห็นรอยยิ้มของผู้คนในพื้นที่ที่กลับมาใช้คูคลองตามวิถีชีวิตได้ดังเดิม อย่างไรก็ตาม การเข้ามาปฏิบัติภารกิจพิเศษช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี นครปฐม และสมุทรสาครในครั้งนี้ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง นับว่าเป็นความภาคภูมิใจที่ครั้งหนึ่ง ได้มีส่วนร่วมในการคืนความสุขให้พี่น้องชาวไทย เมื่อวันที่คนไทยล้ม เราก็พร้อมเป็นคนพยุงขึ้น เพื่อให้พี่น้องชาวไทย พร้อมก้าวเดินต่อไปด้วยกัน